มาตามครับผมเนาะ เอาสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ มาตามแนวทางโค้งสุดท้าย ชุด3ตัวบน เนาะของเซียนขุนไกรครับผมเนาะ เพิ่นจะฟันตัวใด แล้วก็เลขวิ่งเพิ่น ที่ได้มา เข้าทุกงวดไม่บนก็ล่างเข้าทั้งบนทั้งล่างความ เลขวิ่งนี่คือมาทุกงวดแม่นบ่
ทุกงวดทุกงวดทุกงวด
มาทุกงวด แล้วก็เข้าทุกงวดด้วย ใครที่สายรูดสายวิ่งพี่น้องเนาะไปได้ทั้งบนทั้งล่าง มาจากไหนมาจากไหนล่ะ
แค่นี้นะ
ฮะเลขอันมาจากไหนจับคู่บอก
จับคู่มาเนี่ยขอเอาล็อกสิบเลย
ฮะ
ไปล็อกสิบใส่ขอเอาเก็บบอกใส่ล็อกสิบ
โค้งสุดท้ายมัน
ใส่ละมันจะมีเลยจะมีเลย หัวมันเก็บกับของล็อกสิบมาเอาหนึ่งสองเอาไว้เลย
โอ้นี่คือชุดโค้งสุดท้าย ชุด3ตัว
สามตัว
โอ้
กับเด็กวิ่ง
มาทั้งชุด3ตัวด้วยเหรอ
สามตัววิ่งพร้อมเนาะ
ตัววิ่งก็จะมา
ไม่ทั้งหมดทั้งรางวิ่ง
มาทำบุญทางล่าง
อ้าว
วิ่งเข้ากันโลด วิ่งขึ้นมึงมันจะแค่ซี่แค่เด็กไม่อะไรกันเลยเต็มเต็มเลย
เขียนไหมเขียนไหม
เห็นเนาะ
เอาชัดๆดิ
คิดไม่หน่อย วิ่งตัวเงี้ยวิ่ง <laughs> จะเห็น <laughs> ประมาณนี้นะ เห็นเนาะ
วิ่ง2กับ0เลย
เอาเลขวิ่ง2ตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
เขาทุกหมดเขา ทุกหมด ก็ทับกันออกบุญออกบุญล่าง
นะ
ทับออกบุญออกล่างทับไปมา มีสองเจ้านี่ มีสองคนไหนมา
โอ้
ต้องให้
วันที่2 พฤษภา
นี่สองเจ้า
สองเจ้า
โอ้เพิ่นกลับไปแสดง
บอกง่ายๆอันนี้เป็น เพิ่นไปเอามา ว่ามันสูตรเพิ่นนี่พี่น้องของเพิ่นนี่ต่างหากปล่อยไปแล้วอย่าสับสนอย่าสับสน
ไปเอามากับบ้านประมวล
ทำมาอะไรคือเอาทำกับมันละ หลักสีบางทีกับเก่าเนี่ยทำมันเนี่ยแล้วก็สองใส่ตัว
เขาเจ้าให้มาว่าซื่อ
อืม
เพิ่นให้มา
แบ่งปันด้วย
ผมว่าแบ่งปันในทีมงาน
ไม่มักวิ่งวิ่งเนาะใช่มักวิ่ง
0กับ2ไม่ให้เจ้า2มาใส่หลักร้อยบ่
มาเกี่ยวกันแต่ว่าวิ่งซื้อแบบวิ่งนะครับนี่มันจะนะไปออกคนมักสองแล้วค่อยนะ จับไปเลยสามคู่เนี่ย ออกได้ออกเท่านั้นน่ะ บุญเลิศ
สายรูดสายวิ่งเนาะ
อืม
ไม่สนะว่ามันจับคู่มาอย่างไอ้นี่โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้าอันนี้เป็นวิ่ง วิ่งโค้งสุดท้าย
บนล่าง
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
สองตัวพอมาเลย ไม่สองตัวเนี่ย
มาโค้งสุดท้าย วิ่งโค้งสุดท้ายพี่น้อง ซื้อมันซื้อว่าวิ่งโค้งสุดท้าย
สายมักเมื่อย
ไอแลนด์ เอา2กับ0มีแค่นี้กระดาษแผ่นนี้ ใส่ไปซ้ำนี่
บนล่างใช่ไหมล่ะ เท่านั้นพอแล้ว
เอาอันนี้ตัววิ่งไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่งบนล่าง
อืม
มันก็ไปตรงกันกับ01
01
สายวิ่งเพิ่น
ถ้า2เพิ่นบ่ได้มีติด2ลำรับล่างอย่างเดียวเพิ่นล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นย้ำ01 71 61
แต่มันติดศูนย์กับศูนย์หนึ่งเน้นศูนย์หนึ่งตัว
มี01คู่เดียว
เน้นเน้นตัว
คนละหมองนี่นี่ มาคนละที่ เพิ่นแบ่งเซียนขุนไกรมา
มาฝากพี่น้องสิ
เอาสายรูดสายวิ่งพี่น้องเนาะก็คือวิ่ง2กับวิ่ง0ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเขาเจ้าเคยให้มา
อันนี้ลงช่องเทื่อแรก
มาทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
โอ้มาทั้งสองตัวเลย
ตัวนึงบนตัวนึงล่าง
โอ้
เพิ่งแต่ว่าเพิ่งลงช่องครั้งแรกสำหรับชุดนี้
ครับวิ่งมา
มองนี่พี่น้องที่มามองนี่
เอานี่คือ
จะได้บ่สับสน
คือไผมักวิ่ง
ผู้ได้มักแลน
เขาเจ้าได้มาตลอดพี่น้อง สองตัวนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ดีคุณบนล่างเลย
ขันศูนย์มาล่างสองต้องมาบน
ไม่ใช่แล้ว
ขันศูนย์มาบนสองต้องมาล่าง
คู่เลย
เอาจังสั้นพี่น้อง เนาะ นี่มองมากที่กัน
เขาทุกงวด
เขาทุกงวด
มาวิ่งนะ
สายรูดสายวิ่งพี่น้องเนาะไผมีในใจประกบใส่ดวน
ตามสบายดี
เนาะพี่น้องเนาะ เอาจับคู่
จับคู่
ใช่เลย
นี่
ใช่เลยพ่อ
จับคู่
จับคู่ชุดสามตัวเออ
สามตัวเลย
ชุดสามตัวเอาบัดนี้ จับคู่ให้
จับคู่ให้ สามตัว
บนเนี่ยบนหมด
เน้นบนกันล่าง ตัว รูดก็ได้พี่น้องว่ากันว่าคาดว่า ชุดนั้นเป็นล่างชุดนี้ต้องเป็นบน
เจ้าพี่เจ้าอยู่เนาะ
โค้งสุดท้ายมาแรงครับ
ตัวเจ็ดกับเก้าหลักสิบเนี่ย
โค้งสุดท้ายมาแรง หาชุด3ตัวก็จับให้
ไม่ต้องจับเลย
โอ้มีสี่คู่
เป็นสี่คู่
ที่คูณตัวเอาตรงๆเลยบนเรื่องครับ
ตรงๆเลย
เป็น0 2มาเสร็จแล้วเอาที่มัน เดี๋ยวสองไอ้ต่อย สองไปยัง
โอ
ไม่สองเจ็ดบอกมาเจ็ดสองตัว
้ โอ้0โอ9โอ290 292
เห็นบ่ล่ะ
272 270นะพี่น้องอันนี้เน้นสามตัว
ย่ายเดียวย่ายเดียวเดียว
เน้นสามตัวบน
ได้แล้วที่ยังในบนที่มัน วิ่งแค่นี้แล้ว
คาดให้แล้ว ทั้งวิ่งทั้ง สามตัวทั้งสองตัว
เต็มเลยดิ
ชัดไหมพี่น้องชัดไหม
นี่ชุดบนบ่
ชุดบน
ไม่ได้เขียนบน3ตัวก็บนอยู่แล้วนะ
มีตัวเด่นบ่ ได้เบิดสุดตัว
เอาได้เอาเน้นเอาเน้นอัน เพิ่มไปกันนะเพิ่มกันเลยเอากันเลย
เอาทำกันพี่น้อง
เน้นบ่ได้มันบ่
ได้เยอะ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 คนคนมักเก้าศูนย์คนคน
โอ้ อืม
เท่ากันเท่ากันนะเท่ากัน กี่บาทกี่ตัวกัน
อืม
หรือคนไม่ค่อยสองอะไร
นะพี่น้อง
วิ่งตรงมาเลย
เห็นชัดเจนได้ไหม
วิ่งตรงไปเลย
สีสวยเลย
ก็ให้ สายเสียง เอา ไปสู้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
290 292 272 270
เนาะเน้นบนอย่างเดียว
เดียว
บนอย่างเดียว ตัดบ่ขาดเป็นว่ามักมัดตัว แต่ว่าเน้นไปที่สามตัวตรง
ตรงครับตรงตรงไม่เอาตรงตรงไม่เลย
สามตัวตรงเลยเพิ่นว่า
ก็เจ็ดหลักสิบดิ
เด้9กับ7หลักสิบ
สองศูนย์เลยตัว
2กับ0หลักหน่วย
สองตัวเดียว
โอ้227หัวตัวออกไปงวดนี้ก็ว่า272
ไม่รู้ไม่ผมไม่เห็น3 6 3 6 3 6 6 3บ่
อันนี้ออกแล้วออกอีกติ
โอ้ยตัวเก่าตัวนี้ สลับตำแหน่งกันซื่อ
มันยัง
โอ้
ๆมันบ่ยางว่าซั่นพี่น้อง
มีการเปลี่ยน
พี่น้องเนาะบัดนี้นี่สามตัวอาจจะแตกได้งวดนี้พี่น้องเนาะ
อ้าวแนวทางชุดบน เน้นเน้น ชุดบนพี่น้อง3ตัววันนี้อาจจะแตก นะ 290 292 270 272
ครับผม
ไม่ซอยต่อย
เอาตามนั้นละพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเซียนขุนไกรเพิ่น อันนี้เป็นชุดบนนำเสนอให้เป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ มากระจัด ให้เห็นก่อนออกพี่น้องเนาะ อย่าว่าออกแล้วจังเห็นเด้อ เนาะ เพราะว่าลงก่อนออกครับ
อ่ะ แล้วใครชอบ
ใครมักวิ่ง
บนทั้งบนทั้งล่าง
ให้ดูอีกครั้ง
ใครชอบวิ่งครับผม นี่คือวิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้บนบวกล่างเลยพี่น้องเด้อ
คูณจ้ะ
นะ แต่ว่าลงช่องครั้งแรก แต่อีก FC ก็รอมึง นะ สำหรับชุดนี้
ครับ
ไปได้นะคะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง พิจารณาดูนะคะ
มันเป็นเหมือนที่เขา
เอาตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากต้อน FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับ